สวัสดีค่ะ พบกับพี่อาโคอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เราก็อยู่กันในเกม Phasmophobia นี่เราก็อยู่กันเช่นเคย สามคนเล่นสองคน ทารกเล็ก สวัสดีหน่อย
ค่ะ
พินดี้
หอยยะ
ภาษาเหมือนภาษาอะไรนะ ภาษาชาวเผ่าอ่ะ ฮู้ฮู้ฮู้ อ่ะ พี่ดี้อ่านค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะมาดูว่าเราเจอผีผีอะไรแล้วก็เกมนี้ตอนนี้เหมือนจะมีอัปเดตผีมาทั้งหมดสี่ตัวเนาะแล้วก็หน้าคุณบังอะ
อืม
แล้วก็เคลียร์พื้นที่ด้วยการใช้ Smudge Stick นะคะและสามก็คือให้ค่าสติอยู่ในมาตรฐานก็คือยี่สิบห้าหรือต่ำกว่ายี่สิบห้า
อืม
แล้วก็ให้ผีเป่าเทียน
ผีชื่อว่า
วิลเลียมมาร์ติเนสใช่ไหม
เบย
มาร์ติเนส
ปะ
มาร์ติเนส
เราจะ
ดูท่าละผีตัวนี้จะตอบตอบได้ทุกคนก็คือเราเข้าไปอัดกันเป็นปลากระป๋องได้
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะ
ทำไมของเยอะจังอะ
เอา
หนูเอง
เอาของไปวางหน้าบ้านก่อนนะ
ขออัปเดตกล้อง
อุ๊ยอันนี้อยากได้
อันเกลือ
เอากล้องวิดีโอมาเยอะๆเลย
อ่ะใช่ smudge stick ป่ะเราได้เอามา smudge stick มาไหม
เอามามา
ใครซื้อ
อาคอยซื้อฮะ อุ้ยพี่ พี่ทารกเล็ก พี่ทารกเล็ก
เล่นยังไง
พี่ทารกเล็กเอากล้องมา
กดอี
กดตรงไหน
พี่นี่บอก บอกให้พี่เล็กเอา เอากล้องมาตั้งไว้
ไม่มันต้องออกไปก่อนมันถึงจะแบบว่ากล้องถึงกด
เดี๋ยวนะ
แบบง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ ถูกทางไหม ที่ไม่เอาไฟฉายไปจะเราจะเห็นไหมอะ
อุ้ย
อุ๊ยอันนี้เราเปิดหรือยังเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่ะเราทำไง
คลิกซ้ายมันจะเป็น night vision
นี่
ใช่ในมันยังเป็นเรียกว่า night vision อยู่ป่ะถ้าเกิดมันเป็นแบบว่าดำเทาอะ ขาวดำอะ
เราแบบอยาก stop อะ
เนี่ยต้อง ต้องดูว่าอันแดงๆมันขึ้นน่ะ
หยุดไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ แล้วเราจะทำไง
ดูอันแดงๆมันขึ้นน่ะ ถ้าอันแดงๆขึ้นก็คือ
มันขึ้นแล้วค่ะ
เราสาม
คือเหมือนที่อ่านมามันจะมีผีอยู่ตัวหนึ่งที่เราแบบว่าสามารถมองเห็นมันผ่านกล้องได้
ตั้งไว้ก่อนก่อน อ่างั้นเราวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
เหรอ
ก็คือเพิ่มความหลอนนะก็คือแบบเห็นเฉพาะในกล้องอะ
หมุนยังไงนะน้องอินนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่เปิดไฟให้ทั่วบ้านเลย
วางยังไง
F F หรือ G
ฮะวางตรงนี้
เบลอมากอะแบบไม่ได้เล่นนานอะ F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  ไม่พี่เล็กไม่
ใช่ เดี๋ยวนะ
F
F F ทำไมกล้องปิดอะ
เดี๋ยวพี่อาคอยจะ
ก็อยู่ถูกแล้ว
อุ้ย
มันปิดอะเปิดไงอะ เปิดไงอะ
เฮ้ยใครเอากล้องจากตรงนี้ไปไหม
ไม่มีใคร
มันทำไง
เดี๋ยว
ไม่มีใคร
เดี๋ยวไปเอากล้องบนรถอีกก่อน
แต่มันก็เอ้าทำไมมัน ทำไมกล้องมัน
เฮ้ยเหลืออีกอันเหลืออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทารกเล็กนะครับ ไปเอาไปเอาไปเอา spirit box มา
วาง วางตรงไหนอะ
นะ
วาง F G รู้สึกว่ามันวิ่งไวมากเลย
มันมีตอนนี้มีการเหนื่อยแล้วนะ ก็คือแบบวิ่งยาวไม่ได้อะ
ใช่ใช่ ใช่
เหรอทำไมอ่ะ
เจ็ด
มันมีเหนื่อยมันมีเหนื่อย
อัปเดตใหม่อะนะ
เฮ้ยเฮ้ยหนังสืออันนี้มันตกอยู่กับพื้นเอาไฟฉายมาจุดด้วยดีไหม
โอเค วันนี้ผมจะมาเป็นพิธีกรทางรายการนะครับ ตอนนี้
อันนี้ไฟอันไหนไฟฉายที่เราใช้ได้อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ถูกแล้ว ตอนนี้คุณเล็กกำลังเลือกไม่ถูก มีไฟฉายอยู่ทั้งหมดสามชนิด
นอกจากจะเรื่อง
แยกไม่ออกเหมือนกันนะแบบ
เฮ้ยทำไมอุณหภูมิมันสูงอยู่อย่างนี้
นอกจากจะเลือกไม่ถูกแล้วหนูก็ยังหา
มันจะมีผีตัวหนึ่งที่แบบว่าเกี่ยวกับอุณหภูมิด้วยนะ
อืม
ระวังไว้ให้ดีตรงไหนที่มีอากาศ
แล้วก็
เฮ้ยมีกระดานมีกระดาน
เย็น โอ้ยจ้า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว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 
อันนี้คืออะไรเอาเอาอะไรบ้าง
แกงควีนส์
อันเนี้ยสำคัญ
เป้าหมายของพี่เล็กในตอนนี้ก็คือการถือกางเขน
เฮ้ยได้กระดานแล้วได้กระดานแล้วเดี๋ยวเอากระดานไปคุย
พี่เอาคุย
นี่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 
เราต้องหาจุดผีให้ได้ก่อนนะ
อุ้ยทำไมไวมาก
เรายังไม่รู้เลยผีมันอยู่ไหนอะ
มาคุยตรงนี้เลยเฮ้ยนะโก
ไม่ถ้าจะวางกางเขนมันต้องหาจุดที่ผีอยู่ให้ได้ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้เหมือนมันวิ่งทำไมมันวิ่งไวมากเลยอะ
เนี่ย
ตอนนี้มันมีอัปเดตวิ่งจะจะมี
พี่อินดี้เจออุ้ยขนลุกเจอกระดานแล้วพี่อินดี้คุย อุ้ยอุ้ยไฟพริบไฟพริบ
ปิ๊บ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 
พี่อินดี้มา
พี่เล็กหยุดไม่อย่าเล่นเกลือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทำอาหารให้ผีกิน
พี่อินดี้มามาจดจดนะ อ่าจดแล้วมันว่ามันจะพูดว่าอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวพี่คุยจะถามเฮ้ยพี่พี่เล็กอย่าเหยียบดิ
ไม่มีใครเหยียบหรอ
นะ Where are you
พี่เล็กต้อง หันไปที่จะทำได้ กดกดไปที่กระดานด้วย ให้มันให้แสงมันขึ้นอ่ะ
เออ Where are you
เราเล่นไหมลองมาพี่เล็ก เราลอง
มองอะไรเราพูด
อ่ะพี่เล็กกดกดที่กระดาน กดที่กระดาน
เราต้องปล่อยนี้ก่อนปะ
ไม่ต้องไม่ต้องกดลงกดกดกด
ไม่ต้อง
C
กดเลย
กด B
B
B Where are you? Where are you? Holy
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่เล็กต้องมา
เฮ้ยพี่เล็ก K J เฮ้ยเฮ้ยพี่เล็ก
Kitchen Kitchen Kitchen
Kitchen
Kitchen พี่เล็กอย่า
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Kitchen Kitchen มันอยู่ในครัวมันอยู่ในครัว
ครัวใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครัวก็คือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา
เดี๋ยวเอามาก่อนเอามาก่อนทำไมเอากล้องมาวางไว้ตรงนี้ไม่เอาไปอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
หนีไม่ทัน
เดี๋ยว หยิบกล้องหยิบกล้องเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาเด็กเด็กเล็ก ทารกเล็กมา
เฮ้ยไฟกระพริบ
ไหน
ไฟกระพริบตรงห้องนี้
เมื่อกี้กระพริบ
ห้องไหน
ห้อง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 แรก
ทารกเล็กเข้าไป
ถามอีกไหมถามอีกว่า
อืมกลัว
ถามอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทารกเล็กเข้ามา เดี๋ยวกันนะ
ถามมันอีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน พี่
พี่เล็กเหมือนวางกล้องในครัวอันนึงอะแต่เหมือนไม่ไม่ได้เปิดอะ
ตรงนั้นอะตรงซิงค์ตรง
Who here is sus
เดี๋ยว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 
ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถาม
อุ้ยใครเปิดประตูตรงลงรถอ่ะ
ไม่มีใครเปิดประตูลงรถ
เฮ้ย
รู้สึกว่ามันวิ่งไวมันวิ่งหนีจริงๆเลยอะ
เดี๋ยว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 เข้าไปดูกดออฟก่อนนะเผื่อมันมี
อุ้ย
แสดงว่ามันก็ต้องอัปเดตผี
นะ เรามาอุ้ย
คือตอนนี้ที่นั่งฟังอยู่เนี่ยคือได้ยินแต่เสียงเหนื่อยแปลว่าแบบพี่เล็กวิ่งตลอดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอุ้ยดูดิดูดิ
มันดูแบบ
มันหลอนมากนะทุกคน
realistic ขึ้นอ่ะ
ใช่ หาหาก้อนกลมๆที่มันลอยอยู่
อ๋อน้ำพัดลมนี่หว่า
มันจะเห็นได้จากตรงนี้จริงเหรอ
ได้ ไม่เห็นตรงนี้เห็นตรงไหน
อ๋อนี่ไงกล้องที่เราตั้งมันก็ได้ผลอยู่
ได้ผล
แต่ประตูลงรถใครเปิดนั่นน่ะดิ
มีอยู่สองคนใครจะเปิดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันพิบมันพิบ
เฮ้ย ห้องอะไรห้องครัว
ครัวใช่มันอยู่ในครัว
ใช่ใช่ใช่ บอกมันอยู่ในครัว
มันบอกเรามันอยู่ในครัว
งั้นไปจุดจุดจุดอันนี้กัน จุดอันนี้กันเนี่ ย
Smudge stick smudge stick
เด็กเล็กเอา smudge stick ไป
เอาเอาไฟแช็กไปด้วย
เดี๋ยว เด็กเล็ก
drop ของสองอย่างพี่ต้อง drop ของสองอย่าง
เอากล้อง
เอากล้องออกเอากล้องออก
เอากล้องออก
แล้วก็
มีไหม
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
กับ smudge stick
อันนี้อันนี้ นี่
โอเค
วางกางเขน smudge stick เหมือนกางเขน
เอากางเขนไปไว้ที่ที่
smudge stick เหมือนกางเขน
ที่ครัวดีไหม
เหมือนเหมือนกันมันจะทำให้ผีหยุดโจมตี
จริงเหรอ
จริง พี่ไม่เชื่อใจหนูเหรอ
ผมกลัวครับ
เดินเข้าไปในบ้านบอกผีโอ้ไม่อย่าพบฉัน
อุ้ยอันนี้มันเดินเหรอมันเดินช้ากว่าอันเก่ามากอ่ะ
ใช่
เออ
ไม่รู้หนูรู้สึกว่ามันเดิน
เหรอ
โอ้ไม่อย่าพบฉัน
อุ้ย ตกใจมากเลยมา
อันนี้เราต้องถือไว้อย่างงี้มันจะมันจะนี้ป่ะ
เฮ้ยใครปิดประตู
จุดจุดจุดมัน
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยทำไม
ประตูอันนั้นมันปิดเหรอ
ทำไมพวกคุณไม่ปิดโอยจา
ประตูไหน
ประตูซ้ายมืออะ
ประตูครัวประตูลงรถใช่ไหม
กดต้องกด E กด F
ตอนแรกมันเปิดอะ
ใช่
ลองกด F ดิ
แล้วมันปิดตอนที่จะถึงอะ
กด F ดิลองกด F ดิ
ไป
เออใช่เข้าไปวิ่งเข้าไปไม่มันไม่ทันแล้วพี่เล็กไปหยิบอันใหม่
เฮ้ยอุ้ยเด็กเล็กเด็กเล็กจุดอดีเล่น <laughs> ไม่หมดเลยไปเอาใหม่ไปจุด
เราคือแบบว่ามันไม่เร็วขึ้นด้วยนะ
เราต้องไปจุดหน้าครัว
เหรอ
มันจุดแล้วก็โยนน่ะ
เราไปจุดหน้าครัว
ไม่ไม่ใช่ต้องจุดแล้วเดินรอบๆจุดแล้วเดินรอบ
เหรอแล้วเราก็วิ่ง โอ้มันแป๊บเดียวมากเลยนะ
เหรอ
ๆยังไม่ต้องเดิน
งั้นเราต้องไปจุดข้างหน้า
งั้นแสดงว่าเราต้องมีสองอันงั้นทิ้งอันนี้
เรามีทั้งหมดสามอัน
อันนี้ทิ้งได้ไหม
เอาแล้วเราจุดไงอ่ะ
อ๋อมันต้องมีเหรอ ตายแล้ว
ใช่ มา
คนส่องไฟฉาย
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวธงส่องให้
ไม่ตกใจเสียงไฟฉาย
เดี๋ยวเอาโคยส่องให้มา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 
สองสามจริงเหรอแล้วเราต้องทิ้งอันนี้เหรอ
ไม่แค่อันเดียวก็พอแล้วไม่ต้องใช้หลายอันหรอก
โอ้โหตกใจ
นอกจากพี่จะแบบว่าพี่จะจุดไปก่อนก็อย่ากด F นะอย่ากดนะ
อย่าเพิ่งจุดนะเด็กเล็ก ทารกเล็กไปจุดในครัว
จุด F ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยจุด
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ยำมัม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 
ไปเลยเดินเข้าไปเลย
กันไปด้วยกันสิ
เดินเข้ามาดิ
พี่เคยเดินไปก่อน
มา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 ทารกเล็ก โอ้โหอย่างไวอะ
โอ้ดู
วิ่งเลยเหรอ
มาดิเด็กเล็ก
เหมือนพี่แบบเดินเร็วอะ
มาเลย
โอ้มีการปิดซะด้วย
หนึ่งกด F ไปไหมกดเลยไหม
กดเลยกดเลย
ขยับไป
ว้า
โอ้ย
ได้ยินเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งไม่ได้
เฮ้ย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 
เอ้ยเมื่อกี้มันมันมีแห่ด้วยเมื่อกี้มันแห่ด้วยเราต้องไปดูค่าสติเราต้องดูค่าสติ
ว้ายขนลุกขนพองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่างดังเลยอ่ะ
แฮ่อย่างดังเลย เฮ้ย แต่ช็อกไหมนะ
ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มลงไปมันนั่นไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์เกม
เฮ้ยอินดี้ดูหกสิบสาม
ไม่หันไปใหม่ดิ
นี่ครัวครัว
โอ้ไม่นะเรากำลังจะตาย
นี่
โอเคเราเสร็จแล้วหนึ่งก็คือการใช้
ทารกเล็ก
smudge stick ต่อไปก็คือให้ค่าสติเราเหลือน้อยแล้วก็ให้ผีเป่าเทียนเราไม่มีเทียน
มีมีอยู่ข้างในนั้นน่ะ
ไม่มันต้องมันต้องเป็นเทียนเรา
เหรอ ทารกเล็ก ต้องเข้าไปอยู่ในครัวแล้วแหละ
คือจุดแล้วมันแบบแห่เลยอะ
เราจะใช้อะไรป้องกันตัวได้อีกอะ
ใช่ ไม้กางเขนไง
กางเขน
กางเขนกันได้ใช่ไหม
ต้องวางให้ถูกจุดต้องวางเป๊ะ
ต้องต้องวางเหรอ
ต้องวางเป๊ะนะ
แล้วถ้าเรากันอย่างเงี้ยมันมันมัน
เอาเอาหนังสือไปให้มันเขียนไหม
ไม่
น่ากลัว
เอาหนังสือไปให้มันเขียนไหม
เอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราได้ evidence ยังอะเรายังไม่ได้ evidence เลย
ใช่
อันนี้อะไรอะ
หนังสือ
น้อยจัง
เดี๋ยว
เอาเล่มใหญ่ไหมล่ะ
โอ้มันเปลี่ยนใหม่เหรอ
เป็นไหม
แล้วก็เดี๋ยวเอา
ตำรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย
ตำราเวท
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอาอันนี้ไปด้วย เอา Spirit Box
ไฟแช็กไม่เอาอ๋อเราใช้แล้ว
เด็กเล็กถือ อี เอ็ม เอฟ มาด้วย
อี เอ็ม เอฟ โอ้เราคงต้องทิ้งอันนี้ไว้จริงๆอะนะ
เอามาทิ้งไว้หน้าบ้านเนี่ย
ไม้กางเขนเนี่ย
เด็กอิน อินดี้คุยกับ คุยกับผี
ความเงียบในเกมนี้แบบ
ถือ Spirit Box อันเนี้ยอันเนี้ยหน้าบ้านเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่โคยจะเอาสมุดไปวาง ปะ
เดี๋ยวเอาไอ้มีอะไรอีกไหมในนี้
เขา
คือตอนนี้ได้ยินแต่เสียงเหนื่อยอ่ะ
หล่อน
คือพี่เล็กแบบ
ไหน spirit box อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเหรอ
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างไอ้สี ไอ้อยู่ข้างเทอร์โมมิเตอร์สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย
อันนี้อะคะ
หยิบขึ้นมาก่อน เออ นั่นแหละ ไป เดินตรงไปเลยทารกเล็กอย่าเพิ่งเปิดสิ
เดี๋ยวขอไม้กางเขน
ไปเปิดตรงในครัวเลย
โอ้
มาเลย
ย bye bye
พี่เล็กเขาบอกลาตั้งแต่ยังไม่ได้เดินเข้าไป
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
อ๋อทำไมไม่เปิด
เราต้องมีไฟฉายไฟฉายเราอยู่ไหน
มาดิ
อุ้ย
ไฟฉายเราอยู่ไหน
ก็อยู่นี่นี่ไงไปใช้
โอเค
อุ้ยทำไมมันน่ากลัว
เดี๋ยวเอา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 
ไม่มาผีตัวนี้ตอบกับทุกคน
เอาตั้งหลักก่อนเด็กเล็กแกเพิ่ง
ผีตัวนี้ตอบทุกคน
เอามาก่อนไปพี่อินดี้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่อินดี้พูดนะ
โอเต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูตา
ทารกเล็กอยู่ไหนมาพร้อมกันดิหนึ่ง
เดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อนเราต้องเตรียมกด V ใช่ไหม
เราต้องเปิดเครื่องด้วย อย่าเพิ่งเปิด
เดี๋ยวค่อยเปิดเอาปิดยังไง
เอ๊ะ
หนึ่ง
ไป
สองสาม
ไปเลยทารกเล็ก มาพูดเลย
เอาวะ เอาวะ Where are you? Where are you? Are you near? Are you near? Give us a sign. Us a sign. Where are you? Where are you? I'm behind you. ใช่มันตอบแล้ว
บอกว่าอะไร
I'm behind you.
อ่ะงั้นตอบก่อน
ฉันอยู่ข้างหลังหล่อน บังอาจ
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ก็แบบ
อย่าหลบหลังฉัน
<laughs> Spirit Box ตอบ Spirit Box เรายังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยว่ะ
สะบัดบ๊อบตบ
Spirit Box จะตบผีแล้วอะ
ดูเราบอก
Spirit Box ถ้ามีส
โอเคเดี๋ยวดูที่มีมีอะไรบ้าง
ถ้า Spirit Box เราไม่ต้องหาอะไรนะ
อย่าเพิ่งเร็วเกินไป โอเคโยมีโยไคก็คือผีตัวใหม่ที่เข้ามาพี่เล็กเอาอยู่แล้ว มีแม Poltergeist Phantom Wraith Spirit
อืม
คือตอนเนี้ย ผีมันไม่ได้พูดแค่แบบ behind die แล้วก็อายุอะ แบบไม่ได้พูด old young แล้วอะคือตอนนี้มันพูดเป็นประโยคเลยอะ แล้วเสียงมันแบบ มีความแบบเหมือนขึ้นแล้วก็แบบเย็นชาขึ้นอะ
งั้นเราก็ไปสู้กับความเย็นชากัน
แบบฟังแล้วแบบ ฮะ ฟังแล้วขนลุกขึ้นอะ
เฮ้ย เด็กเล่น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 ไฟฉายเหรอเหงาเนี่ย มามาอย่างเถื่อนอะ
เดี๋ยวไปดูค่าสติกันหน่อยไหม
เด็กเล็ก เฮ้ย มาเด็กเล็กเด็กเล็กเข้าไปดิ ทารกเล็กเข้าไปเลย
ยิ่งเล่นกันยิ่งหลอนอะแบบว่าเคยเห็นใช่ไหมหนังที่แบบเวลาเราเปิดแบบเปิดปิดไฟแล้วผีมาขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆอะ
ไม่อยากไม่อยากไปเลย
ไปเลยเด็กเล็กเข้าไป
โอเค เดี๋ยวมันตอนนั้นเรายืนอยู่ตรงไหนนะ
เรายืนอยู่ตรงเนี้ยข้างหลังประตูตรงเนี้ย
ไปวางกางเขน
จริงเหรอ
เพราะมันบอกมันอยู่มันอยู่ข้างหลังเรา
อืม
วางกางเขนวางตัว F
ในหล่อนบอกอยู่ในครัว
วาง F ใช่ไหม
มันอยู่ห้องนั้นแหละในโถงนั่นแหละ
ทำไงดีพี่เอาเกลือไป
เกลือไม่เกี่ยวเกลือไม่เกี่ยว
เอาไปเล่น
แต่เราจะได้รู้ไงมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ดีไหม
อ๋
ล่าเราสิ
ไปเด็กเล็กเอากางเขนไปวางไว้ตรงสมุดน่ะ
ถ้าไปก็
ไปเดินเข้ามาเลย ทารกเล็กกำลังจะเอา
ถ้าเราตายไม่เป็นไร ช่วยผีฆ่า
อ๋อ F
อะคุย
อ๋อวางไม่ได้วาง F G
จี อีปิกวิ่งออก
อุ้ย
อุ้ยทารกเล็กทำไมเธอไวอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกล้องก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องไปวางไว้ตรงกล้องหมดหรือยัง
กล้องยัง
เดี๋ยวไปเด็กเด็กเดี๋ยวไปดูไปดูกล้องไปดูกล้อง ต้องมีตัวรอด คนหนึ่งเราถึงจะเห็นผี
ต้อง ต้องเป็นคุณอาโคแล้วแหละ
มาดูค่าสติกันเถอะ
ห้าสิบเจ็ดหกสิบ
เลขน้อยไม่ได้หมายความว่าจะแบบไม่ทำ
อืมอุ๊ยอ๋อหกสี่
ตอนนี้มาตรฐานของเรายังเป็นหกสิบหกอยู่ คนไทย
ในกล้องนะคะ อันนี้คือในกล้อง
ลดลงเรื่อย
วิวิวิกด orb กด orb กด orb นี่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 
ส่ง Ghost Orb
กด orb กด orb
โอเคเดี๋ยวลองดู
ๆอ๋อลืม
มันอยู่หน้าห้องอันนั้นน่ะ
เรามี
ตรง
แม
ตรงที่วางกางเขนแล้วก็
โยไค นี่
แล้วก็หนังสืออ่ะ
มีสองอัน
คือตอนนี้เราเหลือสอง option ก็คือแมกับโยไคก็คือผีเก่ากับผีใหม่ ไปดูหน้าโยไค
ไป
ไปดูหน้าโยไค
โยใครใครคือโย
ไปอีก ตลก
เออ
คุณคือใครใครคืออยู่ ได้แล้วปะ
อันนี้ตัวใหม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ มันมีมาสี่ตัว แล้วก็ DOTS อะไร Projector อะเราลอง test ไหม
อ่ะ
มันมันเป็นของใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเกม ซึ่งเราก็ใช้ไม่เป็นเลยสักเลยสักคน
อันไหน
มันคืออันไหนอะ
อันไหน
อันไหนอะ
โปรเจคเตอร์
ไหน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 
ใช่อันข้างล่างปะ
ดูซิดูซิ เออ ใช่ อันนั้นใช่ไหม ไฟฉายเหรอ
มันจะมีอันนึงที่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ด้วยอะ
คล้ายๆ motion sensor ป่ะ อยู่ข้างล่างเนี่ย เอาไปแปะตรงนั้นก็ได้
หยิบให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อันที่ว่ามันจะแบบเรืองออกมาเป็นสีเขียว
มันยังต้องหาอันนี้อยู่ไหมอุณหภูมิอ่ะ
ลองลองดูเชื้อเพลิงดูเชื้อเพลิง
นี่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  ไป
โอเคมาดูกันของใครใช้ได้ก็ของคนนั้นแหละ
มาทารกเล็กมาเลย
อ๋อกำลังหาไม้กางเขนไม้กางเขนอยู่
เด็กเล็กเข้ามาเลย
อันนี้มันใช้ยังไง
เฮ้ยมันเขียนแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไปนะ
เฮ้ยมันเขียนเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่แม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 ่
เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขียนแล้วกดโอเค
อย่าโคุยออกมา
พี่รู้ไหมได้ยินเสียงแห่ด้วยเมื่อกี้
เหรอ มันเขียนแบบต้องไปถ่ายรูป แล้วอันนี้จะไปติดยังไงเนี่ย
ไม่ต้องติดแล้ว
เสร็จแล้ว
ของใหม่ค่อย test อีกเซิร์ฟใช่ไหมลองส่ง Ghost Writing
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนวางสมุดเขาต้องกดอะไรนะ กลัวจนกลัวจนหลอนไปแล้วเนี่ย
ดี
ไม่ใช่
แม่
ตอนวางอะ
ตอนวาง G หรือ F นะ
ตอนวางวาง
ไม่ก็ไม่ G ก็ F อะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปพี่เล็กเข้าไปก่อน
เอาคุณยังไม่จบกันเนี่ย
ไม่แล้วเราจะต้อง
นี่จะเอาค่าสติด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันเขียนมันเขียนใช่ไหม
ใช่ใช่คือเราได้ครบแล้ว
เราไม่เห็นผีเราต้องเห็นผีก่อน
ส่งด้วย อย่าลืมส่งส่งแม่
ส่ง ส่งแล้ว
ส่งแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาก่อน อุ้ย
เฮ้ย
เขา
วิ่งยังไวเลย
มันหลุดอีกแล้วอ่ะมันต้องมันต้องกดตัวไหนนะ
อะไรกดอะไร
เราไปถ่ายที่ผีเขียนหนังสือก่อนปะเข้าไปก่อน
เดินเข้าไปนะแบบงามๆแบบซุปเปอร์โมเดล
อุ้ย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 
แล้วก็หันหลังกลับมาอย่างสง่างามพร้อมสะบัดบ๊อบด้วย
โอ้ มันให้วิ่งน้อยมากเลยอะ
ไม่มีบ๊อบ
เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ว่าท่ามันยังเหมือนเดินแบบเดินเร็ว
งั้นเดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อนที่มันตกอ่ะ ไปเด็กเล็กเข้าไปเลย
เฮ้ยต้องเข้าไปด้วยเหรอ
เราได้สองดาวจากจากการที่มันเป็นแบบว่าจุดในสถานที่ที่แบบว่าเป็นผีอะที่ผีอยู่
พี่เราเคยทำอะไร
กดตัวไหนนะ F หรืออะไรนะ
เราทำอะไร
เฮ้ยนั้นเราวางไปแล้วอะ
ไม่ F ก็ G อะ
วางไปแล้วอยู่ข้างนอกแอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยนี่ไง
อันนี้ต้องใช้ไปเนี่ย
ไหนอะ
เขียวๆอะวางแล้วเห็นปะ
หาไม่
อ๋อ
มันคืออะไร
โปรเจคเตอร์อะไรสักอย่าง
อันนั้นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในกล้อง
dot projector
เดี๋ยวไปดูในกล้องแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงโหกว่าจะวางได้ วิ่งอย่างไวอะ
เผื่อมันมามันจะมาปะ
เดี๋ยว
แค่ออกมาไม่ได้แล้วกัน
ใช่ไหม ก็ออกมาเลยก็ออก
เฮ้ยนั่นไงมันเป็นแสง
เนาะมีคนท้าอยู่ข้างนอกแล้วท้า
เฮ้ยมัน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 ไม่ได้มันไม่ได้ทำอะไรกับอันนี้มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย
มันเพราะว่ามันแบบว่ามันไม่ใช่ประเภทของผีที่จะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วป่ะ
เราไปใช้โดยที่มันไม่ต้องใช้ไง
เพื่อ
วิอันนี้มันสร้างความรบกวนแก่มันมันต้องออกมาสิ
ไป ทารกเล็กเข้าไปเลย
ไม่เอา
ไปล่อผี
เมื่อกี้ยังแบบออกมาสิ
ไป
ให้ออกมาไม่ใช่เราเข้าไป
เด็กเล็ก
เฮ้ยลองเอานี้เข้าไปดูได้ไหมมันคืออะไรอันเนี้ย
ไหน ไหน
อันเนี้ยมันอยู่ข้างหลังอะ
อันนี้เราเคยใช้แล้วมันเป็นแบบว่าเซ็นเซอร์
เหรอ
เด็กเด็กเล็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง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 มาดูมันเปิดประตูดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันปิด ปิดประตูข้างหน้าเราเนี่ย
เฮ้ย เด็กเล็กเข้าไปเลย
ไม่เอา
เฮ้ยเหมือนรอยเท้ามันปะไม่ใช่
ไม่มันมันจะไม่เราจะไม่ได้แบบว่ารอยเท้าไม่ได้อะไรนี้แล้วเพราะว่าเราแบบ ประตูปิดใส่หน้าพี่เล็ก
<laughs> แล้วโดนขังอยู่ข้างในอะ
เข้าไปเลยแล้วเราจะได้เห็นผีไง
ไม่อยาก
เราจะต้องเห็นผีให้ได้นะคะไป พี่ทารก
พี่ถ่ายพี่ได้ถ่ายอุยจาป่ะ ถ่ายอุยจาได้เลยไหม
ต้องถ่ายไหม
ไม่รู้ดิถ่ายลองถ่าย โอเคคือแม่เนี่ย โอเค คุณรู้ไหม ตอนนี้เราอยู่ในที่มืดก็คือเข้าทางมาเลย
คือยังไง
สถานที่นี้มันมืด
มันชอบเหรอ
ผีตัวนี้จะมีโอกาสโจมตีได้มากขึ้นเวลามันมืด เอาเทียนมาได้แบบ infinity แต่เอามาจุดทั่วบ้านอะแบบเป็นทางเดิน
แบบเริ่มแบบเที่ยงแล้ว
ไปเลยเข้าไปเลย
ถือของไปด้วยสิ
วิถือถือของผีด้วยนะ นี่ไม่ใช่เวลามาขโมยของเข้าไปเลย
เราไม่ได้มาไล่ผี เรามาหยิบของ เขาเข้าใจผิด
ไปเด็กๆ เกมจะได้จบ
เรากลับเลยก็ได้นะจริงๆแล้ว
ไม่เอาเข้าไปเลย
อันนี้เราจะไปตายไหม
ไปเลย
เราจะไปตายเหรอ
แช่
ถ้าเราจะไปตายก็จะไปเลย
ไปเลย
เอ่อพี่ นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเกม
ไม่ใช่คือเราต้องเห็นผีให้ได้ไง ถ่ายรูปมันนะ
เห็นผีไม่ได้หมายความว่าจำเป็นต้อง
เอางี้
ทำไมรู้สึกกลัวอย่างนี้
เราไปเอางี้เราวางแผนก่อน แผนเราก็คือเดินไปด้วยกัน แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำโอเคไหม
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งทางเนี้ย แล้วปิดประตูเลย
ได้
มาหนึ่ง
ถ้าผีมาไปตุ้งแช่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่มีหรอก มันอยู่หน้านี้หนึ่ง
ตาย ตายก็ตาย
สอง ไปเลย
พี่โทนอย่าวิ่งสิเพราะว่า
เขาไม่ดีเขาไม่ดีห้องน้ำห้องน้ำฮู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 
เพราะว่าจะต้องใช้อุ้ย
เด็กเด็กเล็กเร็วๆ
อุ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ แบบว่ามันเหมือนเสียงแบบว่าเหมือนคนเคาะอะไรอ่ะ แบบใช้นิ้วเคาะไม้อ่ะ
เหรอ
แบบ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิดโอ้ยปิดแล้ว
แน่ใจนะคุณไม่ได้เล่นประตู
เฮ้ยมันเปิดประตูได้ด้วยเหรอ อุ้ยทารกเล็กกลัว เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
เข้าไปนั่งในส้วม
ฮะ
เฮ้ยทำไมมันเปิดประตูได้อะ
ผีเปิดประตูได้
เปิดน้ำได้ไหม ว้าว
เด็กเล็กนะมาอยู่ตรงนี้ดิมาอยู่ใกล้ๆกัน
อุ้ยพี่ธงอ่ะมันต้องมาอยู่ตรงเฮ้ยไฟกระพริบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กเล็กเด็กเล็กมาอยู่ใกล้ๆกันดิ
เราต้องลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นผีเลยเมื่อกี้
ตายแล้วตายแล้วอยู่ข้างหลังพี่ธงรีบออกไป
เหรอเฮ้ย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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเลยเมื่อกี้จะจ่าเลย
คือพวกคุณไม่ได้ฟังกันเลยเหรอ บอกว่ามันเราอยู่ในที่ของมันคือที่ที่มืด
แล้วแล้วแล้วนี่ตายไหมทารกอะ
ตาย
เฮ้ยทำไมภาพมันบอก
ไม่เหลือ
ทารกเล็กตายเฮ้ยเห็นแบบจะจ่าเลยอะดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะว่า
เราต้องสำรวจ
ว่าเราถ่ายรูปติดไหม
คือพวกคุณไม่ได้ฟังเลยเหรอโอยโอยจาได้
อุ้ยดูดิ
โอยจาได้นี่หว่า
เออได้ดูดูดิ
เราถ่ายโอยจา
ว่า
ผีทารกเล็ก
โอ้ยคือสำรวจบ้านเรายังไม่ได้สำรวจเลยใช่ไหม
เออไม่สำรวจลองสำรวจสักหน่อย
หืม
ถ้าเจอมาอุ้ยมันมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
ใช่มีชั้นใต้ดินด้วย
นี่คุณไปเปิดมาแล้วใช่ไหม
อุ้ยมืดมากอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหถ้าสมมติเราลงมาขนาดนี้จะทำไงโอ้โห
คือแบบ เกือบช็อกไปเลยนะ
โหข้างล่างแบบ
Hardcore
วิ่งมืดมากอ่ะโหถ้าโดนอยู่ข้างล่างก็เรียบร้อยเตรียมตัวตาย
วิ่งไปทั่ว
เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตูห้องน้ำได้ด้วยนะทุกคน สรุปคือทารกเล็กตายนะทุกคน
คือเราแบบว่าเหมือนเราเข้าไปติดอยู่ในกับดักมันอะ
อุ้ยอุ้ยดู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 มันปิดประตูเองมันปิดประตูมันปิดประตู
อยู่ตรงไหน
ไม่นะพี่เล็กไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรง อยู่ตรงครัว
เออเอาจริงนะถึงเขาจะบอกเราไปเราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเรามองไม่เห็นประตูแล้ว
แต่อยากเห็นอยากเห็นมันอะ
มันจะอยู่ตรงหน้าครัว
ไปตรงนี้ไหนเล่นตรงนี้ไหนไม่รู้
หน้าครัวกับไอ้นี่
แต่รู้ทำอะไรได้ปะ
กับหน้าประตูโรงรถอะ กดออฟก็ยังล่องลอยอยู่นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราตายสองคนก็จะ
เราจะไม่เสียของ
game over นะคะทุกคน
พี่เอาพี่เอาโกยมาเล่นข้างหน้าเข้าเข้าออกออกมาก
อ้าวทำไมปิดประตู
นะ
เจ๊งบ้องเลย
ฉันจะไม่ยอมเสียเงินฟรีออกไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
มันไม่มาแล้วแหละ
ไม่ได้ยินเสียงประตูอะ
อืม
เอาแล้วนะคะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ ทารกเล็กเสียชีวิต <laughs> ในห้องน้ำ
เอาวิญญาณไปด้วย
อนาถ
เอาวิญญาณกลับไปด้วย
<laughs> อ่า เอาละค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้พี่อาโคยฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาโคยได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อี พี หน้ามาพบกันใหม่สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย